ครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เราบุกกันที่สมุทรปราการนะครับ เจ้าแรกเลยนะครับผม ยังไงก็โทรเข้ามานะครับ เราส่งกันถึงบ้านนะครับ ส่งกันเรื่อยๆนะครับ ยันเมษาโอเค ยังไงโทรเข้ามาครับ 0931178684 นะครับ เรามีทีมงานส่งถึงบ้านเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราติดตั้งกันเสร็จนะครับที่สมุทรปราการนะครับ ชุดนี้เริ่มต้นจาก 15,500 นะครับ ถ้าจะส่งเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ เบส15 กลาง 12 นะครับ งานสวยๆนะครับกับ power กับ pre นะครับ วันนี้น้องเขาบอกว่าเพิ่มปลั๊กไฟนะครับ เข้าไปอีกหนึ่งตัว แล้วก็จะมีไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยคู่ แล้วก็มิกเซอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ยังไงก็โทรเข้ามาคุยกันนะครับ 0931178684 วันนี้สัมภาษณ์นะครับตามผมมานานมากนะครับ วันนี้มีตังสั่งนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ พร้อมนะครับ เราเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านกันจริงๆนะครับ ไม่เชื่อถามน้องเขาดูนะครับ ถูกใจนะครับเสียง
ใช่ครับเยี่ยม
โอเคสุดยอดเดี๋ยวโอเคครับ
ครับ
ยังไงฝากด้วยนะครับ 0931178684 ต๋องไข่สะเทือนนะครับ ทุกคนนะครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับ วันนี้มาลองเบาๆนะครับ ที่ช่องห้องเช่าของน้องเขาเนาะอยู่โตโยต้านะครับ ชุดนี้นะครับ กลาง12นะครับ เบส15นะครับ power 1000x1000 1ตัวแล้วก็ pre cross 1ตัวตัวนี้อยู่ที่ 15,500 นะครับ น้องเขาเพิ่มตัวนี้มาอีก1ตัวนะครับ เล่นได้8ช่องนะครับ ตัวนี้ครับ
ยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเด็ก
เดี๋ยวน้องเขาไปเปิดที่บ้านนะครับศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวถ่ายวิดีโอมาเดี๋ยวเราลง YouTube กันอีกทีนะครับอันนี้เปิดที่ห้องเช่านะครับเสียงถูกใจนะครับติดตามมานาน
ครับถูกใจครับถูกใจเลย
โอเคขอบคุณมากครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบ่เห็นสนมีคนไปเจอที่เยอรมัน เธอสั่งความมาหาอายกับลูก เดี๋ยวนี้เธอมีความสุข ไม่ทุกข์เหมือนอยู่กับฉัน
อาจารย์ดูนะครับเรื่องเบสผม บอกอาจารย์นิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวความแรงของเบส
ครับ เบส
กลางแจ้งเราเปิดมาที่โหมด800 เฮิรตซ์นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นในบ้านเราก็ปรับมาที่75 เฮิรตซ์มันจะ soft
ครับผม
เบสจะได้อารมณ์อีกอารมณ์นึงนะครับ โอเคนะครับ test เสียงกันแค่นิดหน่อยนะครับผม โอเคครับผม ถูกใจนะครับอาจารย์
ถูกใจ
ครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับผมตองไข่สะเทือนนะครับวันนี้เรามาบุกอยู่ที่ ที่ไหนนะครับอันนี้ไอ้ลาดกระบังเนาะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับชุด 2x2 ที่ลาดกระบังนะครับลานโล่งๆเสียงเป็นยังไงโอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับตอนนี้เรายังไม่เปิดกลางนะครับเปิดแต่เบสฟังหลังคานะครับเร่งแค่ไม่ถึงครึ่งนะครับลูกค้า อันนี้คือหลังคา <laughs> เมทัลชีตนะครับเบสเราแค่ไหนก็ลองฟังเสียงดูนะครับเรื่องเบส โอเคนะครับชุดนี้ 15,500 ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมเปิดกลางครับ ยังไงโทรเข้ามานะครับ 0931178684 กับต๋องไข่สะเทือนนะครับ นะครับปีเราจะมีบลูทูธให้เลยนะครับเล่นกับโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์กันนะครับเจ้าของเลยนะครับซื้อให้แฟน <laughs> เสียงสุดยอดนะครับพี่ ใช่แน่นๆกันโอเคขอบคุณครับยังไงก็โทรเข้ามานะครับ 0931178684 กับต๋องไข่สะเทือนนะครับส่งถึงบ้าน
เป็นศูนย์รวมใจภาคี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
ติดตั้งกันเสร็จนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับชุดนี้นะครับ 15,500 ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับใกล้ๆคุยกันนะครับผม วันนี้มามืดเลยนะครับเจ้าสุดท้ายที่อุบลนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ขอนแก่นนะครับแล้วเราวิ่งขึ้นเหนือนะครับสปป.ลาวนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับติดตามผมต๋องไข่สะเทือนมานานนะครับอยู่กับพี่พจน์ยโสเสียงวันนี้ถูกใจไหมครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอันนี้อยู่บ้านอะไรนะครับบ้าน
บ้านบาก
โอเคครับผม
บากตำบลไร่น้อย
ครับอยู่อุบลนะครับยังไงก็มาลองฟังเสียงบ้านอาเขาดูนะครับอยู่ติดถนนเลยครับอยู่ตำบลไร่น้อยโอเคนะครับขอบคุณครับ
ทุกฝันวอนขอให้ช่วย บาปที่เคยทำ
ทุกคนครับวันนี้เรามา ที่โรงเรียน ฉะเชิงเทรากันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเสียง พนัสนิคมชลบุรีนะครับไม่ใช่ฉะเชิงเทราโอเค โอเคนะครับติดตั้งที่โรงเรียนอะไรนะครับอาจารย์ บ้านหนองขาเนาะพนัสนิคมนะครับเสียงถูกใจนะครับอาจารย์โอเคขอบคุณครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องเราด้วยนะครับ 0931178684 นะครับ